ในฐานะนักนักเล่าเรื่องเราก็ ถ้าเราอยากเล่าเรื่องความเป็นคนที่ถึงแก่นจริงๆอะเราพบว่าในพื้นที่สงครามเนี่ย มันมีมิติความเป็นคนให้เล่าเยอะมาก ไม่ว่าตั้งแต่ความทุกข์ที่สุด ยันความสง่างามที่สุด ความทรนงของคน จิตใจที่มันโอบอ้อมอารีและกว้างขวางที่สุดมันก็พบได้ในพื้นที่พวกนี้ เพราะมันคือสถานการณ์ที่คุณต้องแข็งแกร่งจริงๆคุณถึงยังเป็นคนใจดีอยู่ได้ หรือแม้กระทั่ง ด้านที่โหดร้ายที่สุด มันก็มีให้พบแต่อย่างน้อยเราได้ไปคุยกับคนที่โหดร้ายเหล่านั้นว่า อะไรทำให้เขาเป็นอย่างนั้น บางทีมันเป็นความอ่อนแอที่เขาปล่อยให้จิตใจตัวเองโดนความเกลียดชังมาครอบงำเพราะว่าการได้เชื่อว่าโลกมีแค่ขาวกับดำมันสบายที่สุด
คือ ผมประทับใจแล้วก็ผมก็รู้สึก สงสารเขาแบบว่า ทั้งๆที่มีอาหารที่มันเต็มเต็มรูปแบบทำไมไม่กินอ่ะแบบทำไมน้องไม่กิน
อืม
แต่น้องแม่งนึกถึงพี่ของน้องที่แบบว่าเออพี่ฉันก็ต้องได้อิ่มด้วยในขณะที่ ที่ที่ฉันกำลังมีโอกาสได้กินคือไม่ใช่เด็กกำพร้าทุกคนที่จะได้มากินนะพี่ เขาเก็บใส่ทิชชู่ใส่ถุงพลาสติกคือผมรู้สึกว่าแบบ ทำไมชีวิตเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้เขาทำผิดอะไรอ่ะ